ครับ เอามาข้างในแล้วใช่ไหม เรียน
ค่ะพี่มาน ไปนั่นดิก็ต้อง วัดยา
อ๋อไม่ดังอ่ะ
นายอังไว้นาน
เท่าไหร่
ได้ไหมคะปอ
36 จุดเท่าไหร่เดี๋ยว
ไม่เลยไม่บอกเลย
นี่ 36.4
36.4
36.4 ค่ะ ผ่านได้
ผ่าน
ปกติ37นะครับ ร่างกายมนุษย์
37.5 ถ้าไทยเกิน 37.5 นี่ก็ <laughs> งานเข้านะ มาท่านนายก
ใกล้เกิน
ต้องใกล้ๆไม่ห่างไม่นี่
หลังมือหน้าหลังมืออยู่ดีไหม
เอามือมาต่อนะ
36.4เหมือนกันไหมไม่รู้ว่าเครื่องนี้เป็นไง
เครื่องประจำไอ้สาร
เชิญค่ะผอ.
36.4เท่ากันทุกคนเลย
ใส่ทางด้านนู้นนะครับ ไม่ต้องจับมือครับผู้ใหญ่ด้านนี้ครับ มือออกครับมือออกครับ 36.4 ถูแบบนี้
ถือไม้ไปไม้มาก็ไม่ประชาสัมพันธ์
หาประชาสัมพันธ์คนบอกเนาะ หนูน้อยมานี่เลยครับหนูน้อย
เตรียม
หนูน้อยมานี่เลยครับ อันนี้ของหนูน้อยนี่ยังเลยข้างล่างนี้เดี๋ยวขออนุญาต ได้นะ ปกติหนูน้องหนู
บ้านได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นห้องเฟื่องฟ้านะคะ ห้องเฟื่องฟ้าเด็กชายพลกิจอุ่นใจ
ขึ้นมาเส้นล่างก็ได้นะ
รัฐดลสงครามค่ะ มาไหมคะ มาทางนี้เลยค่ะ
ออกด้านนู้นนะครับออกด้านนู้นเลยนะครับ ครับวันนี้วันศุกร์ที่ 3 กันยายน 2564 วันนี้นะครับทีมงานสาธารณสุขกับทางโรงพยาบาล นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เรามีข่าวมีพบผู้ติดเชื้อ โควิด -19 นะครับในพื้นที่อำเภอปัวเนี่ยนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือเป็น เด็กที่อยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็เป็นเด็กนักเรียน นะครับ อีก 2 สถานศึกษานะครับ วันนี้ ทีมงานทางสาธารณสุขนะครับสาธารณสุขจังหวัดทางทีมโรงพยาบาลและหลายโรงพยาบาลนะครับได้มา สุ่มนะครับเพื่อจะตรวจหาเชื้อนะครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่เทศบาลตำบลปัวนะครับและในวันนี้เองก็ มีสุ่มตรวจอีก2ที่ที่โรงเรียนวรนครกับวิทยาลัยเทคนิคปัวนะครับซึ่ง มีผู้ติดเชื้อได้เรียนอยู่นะครับและ สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวานนะครับมีพบผู้ติดเชื้อรายแรก นะครับในพื้นที่อำเภอปัวเนี่ย ทีมงานทางสาธารณสุขกับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวเนี่ยนะครับก็ได้ออก ดำเนินการนะครับสุ่มตรวจหาเชื้อ เมื่อวานก็เราดำเนินการในพื้นที่ที่ บ้านที่พบผู้ติดเชื้อที่บ้านแก้มราชพัฒนานะครับที่ตำบลวรนครนะครับซึ่งวันนี้ก็เราก็จะดำเนินการต่อครับให้ครอบคลุมให้มากที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนของทุกๆคนครับ
ทั้งตลาดบนและตลาดล่างด้วยนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กันทั้งตลาดบนและตลาดล่าง จึงต้องมีการปิดตลาด วันนี้คือล้างตลาดนะคะเช้ากิจกรรมเช้าก็คือล้างตลาดตอนเช้าที่ตลาดล่างนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะไปที่โรงฆ่าสัตว์นะคะ ปิดทั้งตลาดบนและตลาดล่าง2วันคือเสาร์และอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็วันนี้เองนะคะ ที่ทีมเรามีการแบ่งออกก็คนก็วิ่งจากมันมีทีมชุดเดียวค่ะ
เขาใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเยอะต้องไปงดไปลดอะไรตรงนั้นเยอะๆหน่อยนะ
จากเทคนิค